พาณิชย์จังหวัดมหาสารคาม เตือนผู้ประกอบการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า หากตรวจสอบพบจะดำเนินคดีตามกฎหมายขั้นเด็ดขาด หลังประชาชนกังวลโควิด สิบเก้า ค่ะ นายเจนณรงค์ศรีอินทร์พาณิชย์จังหวัดมหาสารคามเปิดเผยว่า กรมการค้าภายในได้ประสานงานกับพาณิชย์จังหวัด ในการตรวจสอบสถานการณ์การจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วประเทศ เพื่อป้องกันไม่ให้พ่อค้าแม่ค้ากักตุนสินค้า หรือฉวยโอกาสในการปรับขึ้นราคาสินค้า หลังจากที่ประชาชนในหลายพื้นที่มีการซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก จากความกังวลจากสถานการณ์ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และคำสั่งปิดห้างสรรพสินค้าและสถานที่อื่นๆโดยหากตรวจสอบพบการฉวยโอกาสจะดำเนินการตามกฎหมายสูงสุด มีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำและปรับ ซึ่งจะดำเนินการอย่างเข้มงวด อย่างไรก็ตามประชาชนในจังหวัดมหาสารคามมีการซื้อสินค้าตามปกติ แต่จะซื้อสินค้าปริมาณเพิ่มขึ้นจากเดิม เนื่องจากไม่ประสงค์ออกมาซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าบ่อยๆเหมือนเช่นเดิม โดยในช่วงมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นช่วงโรงเรียนปิดภาคเรียน จึงทำให้มีเด็กอยู่บ้านไม่ได้ไปโรงเรียน จึงมีการซื้ออาหารสดและอาหารสำเร็จรูป นำไปรับประทานที่บ้านร่วมกันเพิ่มมากขึ้น และสถานการณ์การจำหน่ายสินค้าภายในห้างสรรพสินค้าและร้านจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นไปอย่างปกติ สินค้ายังมีปริมาณเพียงพอ มีการเพิ่มเติมสินค้าที่ประชาชนเลือกซื้อมากได้โดยเร็ว ทั้งนี้ประชาชนไม่ต้องกังวลใจและสามารถซื้อสินค้าได้ตามปกติค่ะ